มาอัปเดตนะครับซีรีส์เกาหลีนะครับที่มีกำหนดเข้าฉายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกัน เรื่องแรก The Potato Lab ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในสถาบันวิจัยมันฝรั่งในชนบท ระหว่างนักวิจัยสาวผู้คลั่งไคล้ในมันฝรั่ง กับผอคนใหม่ผู้แสนเย็นชานำแสดงโดยคังแทโอ และอีซอนบินโดยเรื่องนี้นะครับจะเข้าฉายทาง Netflix นะครับวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ เรื่องที่ สอง Riding Life ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวของเหล่าคุณแม่และภรรยา ในการหาสมดุลระหว่างหน้าที่ในบ้าน และการทำงานในที่ทำงาน ที่จะเล่าผ่านมุมมองของพวกเธอนำแสดงโดยจอนเฮียจิน โจมินซู และจองจินยอง โดยเรื่องนี้นะครับยังไม่ประกาศช่องทางการฉายนะครับ แต่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ สาม มีนาคมนี้ เรื่องที่ สาม I am a Running Mate ซีรีส์แนวโรงเรียนดราม่า เรื่องราวของนักเรียนดีเด่น ที่ต้องการกอบกู้ภาพลักษณ์ของตัวเอง เขาจึงตัดสินใจร่วมกับเพื่อนของเขาในการเข้าสู่การสมัครเลือกตั้งเป็นสภานักเรียน ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและแย่งชิงตำแหน่งกัน นำแสดงโดยยุนฮยอนซู อีจองชิก และชเวอูซอง โดยเรื่องนี้นะครับจะเข้าฉายทางวิวนะครับวันที่ หก มีนาคมนี้ เรื่องที่ สี่ When Life Gives You Tangerines ซีรีส์แนวดราม่าโรแมนติก เรื่องราวบนเกาะเชจูในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวผู้ดื้อรั้น ที่มีความฝันในการเป็นนักกวี กับชายหนุ่มผู้ขยันขันแข็งแต่เงียบขรึม ผู้ที่ทำทุกอย่างได้เพื่อเธอนำแสดงโดย ไอยู และพักโบกอม โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง Netflix นะครับวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ เรื่องที่ ห้า The Art of Negotiation ซีรีส์แนวดราม่า เรื่องราวของผู้เชี่ยวชาญด้านการควบรวมและซื้อกิจการ ผู้มีชื่อเสียงในวงการ และทีมงานของเขาที่ต้องมาเผชิญกับความท้าทายในธุรกิจนี้นำแสดงโดย อีเจฮุน คิมแดมยอง และชาคังยุน โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทางวิวนะครับวันที่ แปด มีนาคมนี้ เรื่องที่ หก Hyper Knife ซีรีส์แนวดราม่าการแพทย์ เรื่องราวของแพทย์สาวอัจฉริยะที่ถูกอาจารย์ของเธอทำลายชีวิต จนต้องกลายมาเป็นหมอเถื่อน ที่ได้โคจรมาเจออาจารย์ของเธออีกครั้งในรอบหลายปีนำแสดงโดยพักอึนบินและซอนคยองกู โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง Disney Plus Hotstar นะครับวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ เรื่องที่ เจ็ด นะครับ The Divorce Insurance ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวของนักคณิตศาสตร์ประกันภัย ผู้ผ่านการหย่าร้างมา สาม ครั้ง ที่เขาและทีมงานกำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เกี่ยวกับประกันการหย่าร้าง เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่เจอปัญหาแบบเดียวกับเขานำแสดงโดย อีดงอุก อีจูบิน อีกวางซู และอีดาฮี โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง Prime Video วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ และเรื่องที่เหลือนะครับจะเป็นเรื่องที่เคยประกาศไว้แล้ว แต่มีกำหนดเข้าฉายมาแล้วนะครับ อย่าง Fairy Rivalry นะครับก็จะเข้าฉายทาง Monomax นะครับวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ดงแจ The Good or the Bastard นะครับจะมาเข้าฉายทาง Provisions Now นะครับวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ และเรื่องสุดท้ายนะครับ Study Group นะครับจะมาเข้าฉายทาง Monomax นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้